One News ตรงไปตรงมา
เรื่องราวในทุกๆเช้าที่เป็นไป วันใหม่มีเรื่องอะไร
ส่วนข่าวสารที่น่าสนใจเนี่ยก็คือคนเดินทางหลังจากที่ไปเที่ยวพักผ่อนเชียงใหม่
อืม
ขออภัยปีใหม่แต่เชียงใหม่นี่เยอะที่สุด
ฮะ ครับก็ไปกันทั่วเลย
ครับ
ครับตอนนี้นะครับต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยเข้าสู่โหมดของ slow life
อ๋อยังไงฮะ
กว่าจะเดินทางถึงกรุงเทพ
<laughs>
ช้าจริงๆ
slow slow เนาะ
slow slow
กี่ชั่วโมงก็ไม่รู้กว่าจะถึงเนี่ย
ครับ
ครับบาง
แหม
ก็เลยใช้สับแสงวัยรุ่นกันซะหน่อย
ส่วนก็
<laughs> slow life ออกมาที่มามันคืออย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับ
ฮะ
ใช้ชีวิตอยู่บนรถ <laughs> โอ้นี่เลยฮะ
slow ไม่ slow พี่เป้ดูจากภาพนี่สิครับเดี๋ยวพาไปดูในแต่ละภูมิภาคบรรยากาศการเดินทางกลับมาทำงานที่กรุงเทพมหานครภาพที่เห็นนี่นครสวรรค์นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าวานนี้จนถึงช่วงบ่ายนี่อุ้ยถนนหมายเลข1พหลโยธินนครสวรรค์กำแพงเพชรแล้วก็ถนนทางหลวงหมายเลข117นครสวรรค์พิษณุโลกฝั่งขาล่องมุ่งหน้าสู่อำเภอเมืองนครสวรรค์เนี่ยยังคลาคล่ำไปด้วยยวดยานพาหนะของผู้ที่เดินทางกลับมาสู่โหมดการทำงานที่กรุงเทพมหานคร
ตายละ ครับ อืม
ครับ
ก็ทำให้ทั้งสองเส้นทางเนี่ยนะครับอุ้ยรถสะสมเต็มผิวถนนการจราจรไปหมดเลยไม่เห็นถนนครับพี่เป้เห็นแต่รถ
โหแน่น แน่นจริง ครับ
นะฮะจนเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องออกมาอำนวยความสะดวกพร้อมกับแนะนำให้ผู้ที่เดินทางหลีกเลี่ยงการจราจรที่แออัดในตัวเมืองนครสวรรค์หันไปใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองหมายเลข112แทนซึ่งมีประมาณรถสะสมเนี่ยหนาแน่นตลอดเส้นทางแต่ก็ยังสามารถเคลื่อนตัวไปได้สลับกับหยุดหยุดเคลื่อนไปหยุดหยุดเคลื่อนไป
ครับ
แต่พอตกค่ำ
ยังไงครับ
เห็นขนาดนี้แล้วตกค่ำเนี่ยวินาศสันตโลครับพี่เป้
หนักกว่านี้เหรอฮะ
หนักกว่านี้เอาไปดูภาพตอน้
โอ
หัวค่ำกันหน่อยเนี่ยนะฮะถนนทุกเส้นทางที่พาดผ่านจังหวัดนครสวรรค์
ทั้งวันเลยอ่ะ
อย่างที่เห็นรถเดินทางมามหาศาลเป็นเท่าตัวนะครับรถติดขัดสะสมโดยเฉพาะช่วงระหว่างรอยต่อทางเลี่ยงเมืองถนนสายเอเชียที่ตำบลกลางแดดอำเภอโกรกพระเนี่ย ติดยาวสะสมไปจนถึงแยกจิรประวัติทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องมาเปิดเส้นทางพิเศษให้เลยซึ่งตลอดทั้งคืนมีรถติดค้างจากภาคเหนือที่กำลังจะเข้าสู่กรุงเทพมหานครคาดว่าตอนนี้ก็ยังมาไม่ถึงกันอีกจำนวนมาก
ครับ
ครับ
เพราะมัน slow life จริงๆ
slow life
โอ้โห
อันนี้น่าจะยาวจนถึงเช้านี้เลยนะ
คือบางคนมาถึงปุ๊บไม่ได้อาบน้ำเข้าที่ทำงานเลยอ่ะพี่เป้
แล้วดูไกลๆนึกว่าไฟศาลเจ้า
โอ้
ศาลเจ้าจีนเลย
นะโอ
ยาวเหยียด้จริงๆ
นะครับเห็นตลอดไฟเลย
เอ้า
ครับ
ไปดูกันแถวปราจีนบุรีกันหน่อยครับทั้งสองท่านปราจีนบุรีก็ใช่ย่อยนะฮะบรรยากาศการเดินทางขากลับเข้าทำงานวันสุดท้ายบริเวณถนนสาย304เป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างภาคตะวันออกกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือระหว่างทางอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีต้องบอกว่า
ครับ
พี่เป้ครับดูสิครับ
ยังไงฮะยังไงฮะ
อุ้ยวินาศสันตโลเช่นเดียวกันนะครับ การจราจรเนี่ยติดขัดเป็นช่วงๆตั้งแต่อำเภอนาดีได้แก่หลักกิโลเมตรที่ 44 ถึง 46 แล้วก็กิโลเมตรที่ 26 ถึง 29 ตรงนั้นทำไมมันติด เพราะว่ามันเป็นถนนแนวคอขวดจาก 4 ช่องทางการจราจรขึ้นลงเหลือ
อืม
2 ช่องทางแค่ 4 ช่องทางนี่ก็ติดจะตายอยู่แล้ว
ครับ
นี่
นี่เหลือ
เหลือแค่สองเอง
2 มันก็เลยทำให้รถแถวนั้นเนี่ยมันสะสมสะสมสะสมจนเจ้าหน้าที่จะต้องเปิดเส้นทางพิเศษตลอดเวลานะครับ
แล้วภาพจากมุมบนเนี่ยก็จะเห็นว่าหนาแน่นมาก
อืม ครับ
ครับ
พื้นที่นี้ต้องบอกว่าจากอีสานใต้เข้าสู่ปราจีนสระแก้วหรือว่าเข้าสู่กรุงเทพอีกทีหนึ่ง
ฮะ ครับ
อืม
อีสานใต้นะครับ
อีกหนึ่งพื้นที่ที่ไม่น้อยหน้าเลยนะฮะอีสานตรงกลางๆนครราชสีมา
ครับ โคราชบ้านเอง
ไปดูที่บรรยากาศสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่ 2 ของนครราชสีมา ก็ดีแหละอย่างที่เห็นประชาชนเต็มไปหมดเลยมาซื้อตั๋วรถเพื่อโดยสารกลับกทมเพื่อจะเดินทางให้ทันในวันนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
เป็นวันแรกของการทำงานก็มาซื้อตั๋วต่อคิวกันจนคนล้นออกมานอกชานชาลากันเลยทีเดียวเนื่องจากเวลาสักบ่าย 2:30เนี่ยของเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทุกบริษัทติดป้ายเลยนะพี่เป้คุณเจ้าพญาว่างดจำหน่ายตั๋วชั่วคราวเนื่องจากสภาพจราจรที่ติดขัดอย่างหนักบนถนนมิตรภาพทำให้รถเนี่ยตีกลับมารับผู้โดยสารไม่ทัน
อืม
ครับ
กว่าจะขายบัตรได้อีกทีหนึ่ง 2 ทุ่ม
โอ้โห
แล้วนับไปสิฮะว่า 2 ทุ่มเช้านี้แถวแถวโคราชมาถึงกทมนี่ถึงกันยัง
ครับ
ไม่น่าจะถึงนะ
<laughs> แล้วเขาก็เซ็งกันพี่เป้คุณเจ้าพญาที่ทางโคราชเนี่ยนครราชสีมาก็เลยจัดเวทีนันทนาการมีดนตรีให้คนรอมีเล่นเกมแจกของรางวัลจะได้ไม่เซ็ง
<laughs> อ๋อเหรอ เออดีครับอันนี้ดีมากเลยนะฮะเราก็จะนั่งไปแล้วก็ดูคอนเสิร์ตกันไปอย่างเงี้ยนะเออ
นะฮะ ใช่ ส่วนบรรยากาศนะครับ
เนี่ย มีเวทีด้วยมี
อ๋อเนี่ยเวที
นี่
คอนเสิร์ตเนี่ย
เออน่ารักมากครับ มันเป็นการบริการประชาชนได้อย่างเต็มที่เออ
เห็นไหม
ครับ
ว่างๆก็อย่าลืมเรียกผมไปเป็นพิธีกร <laughs> อ่ะ
พี่เป้ ขนาดมีดนตรีขนาดนั้นดูหน้าแต่ละคนสิ
อ๋อเครียดจัง
เซ็งเซ็งกันอยู่เนี่ย
อยากไปแล้วอ่ะ
ครับ
อยากกลับแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่อยากฟังดนตรีแล้วเออ
คือบรรยากาศภาพรวมนะครับประชาชนยังคงใช้เส้นทางบายพาสเลี่ยงตัวเมืองนครราชสีมาเดินทางหน้ากลับไปยังจังหวัดต่างๆกันอย่างต่อเนื่องนี่นะครับก็ทำให้รถติดแน่นอนชะลอตัวสะสมในบางช่วงโดยเฉพาะช่วงที่เป็นทางร่วมทางแยกทางเบี่ยงลักษณะคอขวดทางขึ้นเขาอำเภอสีคิ้วปากช่องนครราชสีมายาวไปจนถึงอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเนี่ย
ครับ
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 ก็ติดยาวเหยียดไม่มีถนนมีแต่รถเช่นเดิม
โอ้โห
จากอีสานลงใต้ว่าครับ
แน่นๆไปตายตายประเทศจังหวัดไหนอ่ะ
ครับ
จังหวัดพัทลุงครับ
พัทลุงอ่ะ
ไปที่พัทลุงครับนี่สถานีขนส่งเฉลิมพระเกียรติตำบลเขาเจียกอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงบรรยากาศต้องบอกว่าเป็นอย่างที่เห็นนั่นก็คือรอเหมือนกันแต่ว่าภาคใต้โชคดีหน่อยรอไม่นานแค่ประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม โอ้
ครับ
แต่ว่าสภาพถนนต้องบอกว่าชำรุดหลายพื้นที่
ดี
อืม
นะครับทำให้เนี่ยเวลาเนี่ยไม่ได้ดังใจที่จะไปถึงปลายทางนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็คึกคักน่าดูแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยเตรียมอุปกรณ์น้ำท่า
ฮะ
ผลไม้
อืม
ให้ทั้งพนักงานขับรถผู้โดยสารได้กินได้ดื่มกันที่สำคัญครับมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์ก่อน
ครับ
อ่า
ที่พลขับจะขึ้นนั่งหลังพวงมาลัยเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
ครับ
เออ
พัทลุงเนี่ยบางคนก็มาจากหาดใหญ่สงขลาเข้าพัทลุงก่อนที่จะขึ้นกรุงเทพหรือว่าไปภูเก็ต
ครับ
อืม
อ๋อ
นั่นเป็นที่พัทลุงภาคใต้บ้านผมครับ
ครับ
รถติดหนักๆในภาษาใต้เขาเรียกกันอะไรอ่ะพี่
ติดนัดเนียน
ติดนักเนียง
หนัดเนียนแปลว่ามากมายมหาศาล
โอ้
ฟังดูเหนียงหนักยังไงไม่รู้
เออ <laughs> ส่วนอีสานเนี่ยติดบักคัก
บักคักเลยนะฮะ
ติดอีหลี
โอ้โห
ติดคักขนาด
หลากหลายกันไปคือมันติดมากเลย
หลากหลาย มันติดมากเลยพี่เป้
อ๋อนะฮะ
แล้วภาษาพี่เป้ครับ
ภาษาไปเหรอติดหลายหลาย เป็นมาจากภาษาไหนไม่รู้นะ
One News ตรงไปตรงมา